วันนี้กำนันผู้ช่วย สารวัตร มาช่วยกันตัดแต่งกิ่งไม้ คอสะพานวัดราชบำรุงหงอนไก่นะครับ เพราะว่ารถที่มันสวนกันเนี่ย ตรงนี้มันเป็นโค้ง ครับขอบคุณครับ รถที่สวนกันเนี่ยมันจะมองไม่เห็นทะลุถึงกันแล้วมันจะไปคากันอยู่บนสะพานเนี่ย เพราะตรงนี้มันเป็นโค้ง มันจะมาคากันอยู่บนสะพานมันจะหลีกกันไม่ได้เราตัดตรงนี้เพื่อให้มองทะลุฝั่งมา เพื่อให้เห็นรถที่จะกำลังจะสวนมา เนี่ยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้จะได้หยุดรอตรงคอสะพานนี้ ทำให้เกิดความสะดวกเพราะตอนเช้าตอนเย็นเนี่ย รถมันค่อนข้างเยอะมาก